น้อง
น้องๆกำลังมองหาอนาคตกันอยู่ใช่ไหม
ถ้าใช่ งั้นตามพี่มาทางนี้เลย ไปกัน
โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม จัดหลักสูตรการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ทั้งวิชาที่ชอบ อาชีพที่ฝัน และตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน
เรามาเริ่มที่แผนการเรียนแรก แผนการเรียน Smart Classroom
แผนการเรียน Smart Classroom เป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถทางด้านภาษา ควบคู่ไปกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ถ้าหนูอยากเป็นหมอ หนูต้องเรียนอะไรเหรอคะ
ถ้าน้องอยากเป็นหมอ เราก็มีแผนการเรียนเตรียมแพทย์ Let's go!
Let's go!
แผนการเรียนเตรียมแพทย์มีการจัดรายวิชาสำหรับผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพ เช่น แพทย์ พยาบาล เภสัชกร หรือเทคนิคการแพทย์
โห เจ๋งไปเลยพี่
ใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญเรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลด้วยนะ
แต่ถ้าหากน้องๆคนไหนสนใจจะเป็นวิศวกรโปรแกรมเมอร์หรือทำงานทางด้านเทคโนโลยี โรงเรียนของเราก็ยังมีแผนการเรียนเตรียมวิศวะด้วยนะ
แผนการเรียนเตรียมวิศวะที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติจริง ทั้งการเขียนโค้ดคำสั่งทางคอมพิวเตอร์ การสร้างหุ่นยนต์จำลอง และการใช้เทคโนโลยี AI
โหสุดยอดไปเลยครับพี่
งั้นเราไปแผนการเรียนเตรียมวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยปะล่ะ
ไปกันครับ
โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมมีพื้นที่กว้างขวาง จึงมีสนามกีฬาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล เทนนิส ปิงปอง และแบดมินตัน
พี่ครับ ถ้าผมไม่อยากเรียนวิทย์แล้ว ผมอยากเป็นทนายความอะครับ
งั้นเราไปดูแผนการเรียนเตรียมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์กันไหมล่ะ
หากชอบเรียนด้านสังคม การเมือง การปกครอง หรือกฎหมาย สามารถเลือกเรียนแผนการเรียนเตรียมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ซึ่งจะประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ทนายความ ผู้พิพากษา นักการเมือง หรือนักปกครอง
แต่ถ้าหากน้องอยากเป็นเจ้าของกิจการสนุกกับการทำอาหาร และชอบการค้าขาย เราก็มีแผนการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจ ปั้นให้น้องเป็น SME รุ่นใหม่ไฟแรงได้เลยนะ
หนูอยากพูดได้หลายภาษาเพราะหนูมีฝันที่จะไปเที่ยวรอบโลกค่ะ
มาถูกทางเลยค่ะ เดี๋ยวพี่พาเราไปดูแผนการเรียนเตรียมมนุษยศาสตร์
วิชาภาษาอังกฤษ เราทุกคนจะได้เรียนกับเจ้าของภาษา นอกจากนั้นยังมีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาเกาหลี
안녕하세요。
皆様こんにちは。
大家好。
ทางโรงเรียนของเรามีแผนการเรียนเตรียมนิเทศศาสตร์สำหรับใครที่ชอบกราฟิก ตัดต่อวิดีโอ มีความฝันที่จะเป็นผู้สื่อข่าว ผู้กำกับภาพยนตร์ หรือยูทูบเบอร์
โห ภาพสวยจังเลยครับ ผมอยากวาดให้ได้แบบนี้
งั้นเดี๋ยวพี่พาเราไปแผนการเรียนเตรียมศิลปกรรม
แผนการเรียนเตรียมศิลปกรรมส่งเสริมการแสดงทางด้านศิลปะ ดนตรี วาดภาพ และนาฏศิลป์ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนในสิ่งที่ตนเองชอบ และพัฒนาศักยภาพเฉพาะด้าน
เพื่อความมั่นใจเราก็มีรางวัลการันตี คนรุ่นใหม่ต้องวาดฝันอนาคต เรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย ได้เรียนวิชาที่ชอบตามความถนัดและความสนใจ
โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม ตอบโจทย์ของพวกเราได้อย่างแน่นอน